เป็นดูกันดั้มนะฮะก็จะไปดูเทพีเสรีภาพ ผมก็ไม่มีอะไรจะมาฝากเพื่อนๆนะฮะก็นอกจากวิว ที่เราอยู่ในโลกเดียวกันเนี่ย ผมโชคดีหน่อยที่ได้มีโอกาสมา
อ๋อดูเสรีภาพไหนอะไปดู
เสรีภาพ
ไหน
เสรีภาพเป็นสิ่งสำคัญมากนะ ประเทศเรายังไม่มีรัฐธรรมนูญเลยครับ <laughs> รัฐธรรมนูญประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนยังไม่มีเลยครับ มันเป็นไปได้ยังไง มันก็ทำให้ประเทศเราดูเถื่อนไป ในสายตาของคนในโลกนี้ สมัยผมเรียนกฎหมายอะพี่ สักยี่สิบสามปีที่แล้วเรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็บอกอาจารย์ก็สอนรัฐธรรมนูญมีหลายประเภท ประเภทมีลายลักษณ์อักษร ประเภทไม่มีลายลักษณ์อักษร ประเภทไม่มีลายลักษณ์อักษรเป็นไง ก็มันอยู่ในใจไปเลย คนมีจิตสำนึกไปเลย เสรีภาพเป็นยังไง
มันลงลึกไปเลย
เออเหมือนกับบางวัฒนธรรมที่มันอยู่ในสายเลือดไปเลย ในลายลักษณ์อักษรก็เป็นสารรัฐใช้มาแล้วสองร้อยปี นี่กลับมาประเทศเราก็มีลายลักษณ์อักษรแต่ว่ามัน ก็ถูกฉีกถูกทำลายอะไรลุงตุงนางไปหมด ก็ไม่เป็นไรมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วนี่คืออนุสาวรีย์สายอะไร
ให้ นีโม่ไกด์อันนี้คืออย่าง
ดาบกันดั้มครับผม
ฮะ
ดาบของกันดั้ม
อ๋อดาบกันดั้ม
เอาจริง มันเตรียมเที่ยวตัวมาครับผม มีสระอยู่หน้าหน้าโรงแรมครับพี่ นะแต่จะเป็นน้ำเย็น
เอ๊ะ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วดิที่เราอยู่ในญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เดินออกจากโรงแรมไปด้วยกันเลยครับผมไปกินร้านอาหารไทยกันเลย
นั่นคือสะพานอะไรครับ
เรนโบว์บีชที่เราข้ามมาเมื่อกี้ไง
อ๋อ และอันนั้นคือ โตเกียวทาวเวอร์
อ่า ครับผม
ที่โรงแรมปรินซ์โฮเทลใช่ไหม
ครับผม
ที่เรานอนอ๋อโอเค
เดี๋ยวเราไปออนเซ็นที่เมืองไทยก็ได้
ด้านนู้นก็เป็นคนที่ออกกำลังฮะ